น้อมกราบบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอเรื่อง แม้จะเกิดชาติไหน องค์พระยานาคยังคงคุ้มครอง ลูกหลานพญานาคมักโชคดีเสมอ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องราวของพญานาค ในการบันดาลโชคลาภก้อนโต ใครอยากเป็นผู้โชคดี หรืออยากทราบว่าใครเป็นลูกหลานพญานาค ลองมาฟังเรื่องเล่าของหลวงปู่ชอบ เกี่ยวกับดลบันดาลโชคลาภของพญานาคกันดูนะครับ หลวงปู่ชอบท่านว่า พญานาคมีจริง ปางก่อนเป็นคนหมั่นทำบุญ ถืออุโบสถศีล ส่งผลให้เกิดในภพภูมิเทวพญานาค เพื่อปกป้องพระศาสนา บุพกรรมพญานาคสองผัวเมีย องค์ท่านหลวงปู่ชอบถามถึง บุพกรรมของเจ้าจอมผาห่มพร้าว กับคู่บารมี กรรมอะไรที่ทำให้ท่านทั้งสองได้มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา กรรมอะไรที่ทำให้ท่านทั้งสอง ได้มาปกปักรักษาสมบัติของพระศาสนาอยู่ที่นี่ กากละนาคราช บอกองค์ท่านว่า ชาติที่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าเป็นคนนักเลง ใจร้อนมุทะลุ เมียข้าพเจ้าจึงชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรม ถือศีลอุโบสถในวันพระ บุญที่ข้าพเจ้ารักษาศีลห้า และศีลอุโบสถ ประกอบกับบุญที่ข้าพเจ้าอุปถากพระสงฆ์องค์เณร บุญกุศลนี้จึงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นเทวภูมิพญานาคในชาติปัจจุบัน ตอนเป็นมนุษย์ ปฏิบัติอยู่ในวัดวาศาสนา ข้าพเจ้าเผลอพลาดกรรมเพียงครั้งเดียว ในการปฏิบัติ ในการปฏิบัติต่อสมบัติศาสนา ข้าพเจ้ากับเมียได้ยืมจอบเสียมมีดพระของวัด เอาไปปลูกผักทำไร่ พอพืชออกดอกออกผล ข้าพเจ้ากับเมียก็นำมาทำอาหารถวายพระสงฆ์องค์เณรในวัด มีดพระจอบเสียมที่ยืมของสงฆ์ไป นานวันเข้าก็ชำรุดแตกหัก ข้าพเจ้าก็ไม่ได้นำมาใช้คืนให้สงฆ์ ปล่อยทิ้งสมบัติของสงฆ์เหล่านี้ไป เพราะชะล่าใจคิดว่ากรรมเล็กน้อยจะไม่เป็นผล เพราะตนเองไม่มีเจตนายักยอกของสงฆ์ ก่อนตาย จิตข้าพเจ้า เพราะจิตติดยึดในของสงฆ์ที่ตนเองยืมไปไม่ส่งคืน จึงทำให้ข้าพเจ้าเป็นพระยานาค ปกปักรักษาสมบัติพระศาสนา ถ้าจิตตนเองไม่ไปติดยึดเรื่องที่ก่อนตาย ข้าพเจ้าจะได้เกิดเป็นเทพเทวดาในชั้นภูมิที่สูงกว่านี้ ส่วนคู่บุญบารมีของข้าพเจ้า เขาปรารถนาเกิดเป็นคู่บารมีกับข้าพเจ้าตลอดไป ความปรารถนาประกอบบุญของเขา จึงทำให้เขาได้เกิดมาเป็นพระยานาค คู่บารมีของข้าพเจ้า หลวงปู่ชอบจึงได้ถามขึ้นมาว่า ทำไมเมืองบ้านเมืองพญานาคจึงได้ชื่อว่าเมืองบาดาล พญานาคเจ้าจอมพระห่มพร้าวบอกท่านว่า เมืองบาดาลคือชื่อที่มนุษย์เรียกกันขึ้นมาเอง พวกข้าพเจ้ามีทิพย์วิมานซ่อนเหลื่อมใกล้กับภูมิมนุษย์ พญานาคบางหมู่เหล่าก็อยู่ในสวรรค์ บางหมู่เหล่าก็อยู่ภูเขา บางหมู่เหล่าก็อยู่ในน้ำ บางหมู่เหล่าก็อยู่ใต้พิภพ พวกข้าพเจ้าจะเรียกชื่อเมืองตามชื่อของพญานาคผู้เป็นใหญ่ หลวงปู่ชอบท่านก็ได้ถามขึ้นมาอีกว่า โลกมนุษย์อาศัยแสงจากไฟ จากพระอาทิตย์ แสงเดือนแสงดาว และบ้านเมืองของท่านอาศัยแสงสว่างจากอะไรเป็นเครื่องดำรงอยู่ พญานาคผาห่มพร้าวบอกองค์ท่านว่า แสงสว่างของพระอาทิตย์ แสงเดือนแสงดาว ไม่สามารถส่องถึงนาคาพิภพได้ ที่นาคพิภพไม่มีกลางวันกลางคืน เหมือนกับโลกมนุษย์ ที่เมืองนาคพิภพของพวกข้าพเจ้า จะมีแก้วแสงทิพย์สว่างไสวอยู่สี่มุมเมือง แสงแก้วทิพย์นี้จะสว่างไสวอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันดับ แสงสว่างแก้วแสงทิพย์ เย็นใสไม่ร้อนเหมือนแสงพระอาทิตย์ แก้วทิพย์แสงเมืองนี้เกิดจากบุญญาฤทธิ์ของพวกข้าพเจ้า พญานาคทุกตนจะมีแสงทิพย์ประจำตัว แก้วทิพย์บุญญาฤทธิ์จะเป็นแก้วสารพัดนึก ที่พญานาคทุกตนใช้ในการเนรมิต หลวงปู่ชอบท่านก็ถามต่อไปว่า แล้วพวกมนุษย์กินเนื้อสัตว์ กินพืชผักเป็นอาหาร พวกพญานาคพากันกินอะไรเป็นอาหาร เจ้าจอมผาห่มพร้าว ตอบองค์ท่านว่า พญานาคเป็นพวกกายทิพย์ ไม่มีเวทนาหิวโหยเหมือนมนุษย์ ความเหนื่อยความหิวไม่มีในพญานาค พวกข้าพเจ้าอิ่มในบุญ จึงไม่มีเวทนาหิวโหย เหมือนพวกกายหยาบอย่างมนุษย์และเดรัจฉาน หลวงปู่ชอบท่านก็ได้ถามต่อไปอีกว่า พญานาคมีฤทธิ์เดชมากแค่ไหน เจ้าจอมผาห่มพร้าว บอกองค์ท่านว่า พญานาคมีฤทธิ์มากเกินจะประมาณได้ ถ้าพวกข้าพเจ้าอยากจะทำร้ายผู้ใด เพียงแค่เพ่งฤทธิ์ใส่มนุษย์ หรือสัตว์ผู้นั้น มนุษย์และสัตว์ผู้นั้น ก็จะแหลกเป็นจุณในทันที พวกพญานาค มีหิริโอตตัปปะธรรมสูงกว่ามนุษย์ธรรมดา ถ้าไม่เคยมีกรรมอันหนักต่อกันแล้ว พวกพญานาคจะไม่ทำร้ายมนุษย์ และสัตว์ให้ถึงแก่ความชิบหายของชีวิต พญานาคมีฤทธิ์ จะจำแลงเป็นอะไรก็ได้ ตามที่อยากจะเป็น แต่สุดท้ายต้องกลับคืนสู่อัตภาพภูมิเดิมของตน หลวงปู่ชอบก็ได้ถามต่อไปอีกว่า เวลาพวกท่านอยู่บ้านเมืองของตน พวกพญานาคเขามีรูปร่างใด พญานาคเจ้าจอมผาห่มพร้าว ก็ได้ตอบท่านไปว่า พวกข้าพเจ้ามีรูปร่างเป็นมนุษย์ เหมือนกับพระคุณเจ้านี่แหละ ไม่แตกต่างอะไรกันกับพวกท่านเลย หลวงปู่ชอบจึงถามต่อไปว่า รูปร่างของพญานาคเกิดขึ้นได้อย่างไร กากะละนาคราชบอกองค์ท่านว่า รูปร่างของพญานาค จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุหกประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เวลาแสดงตน สอง เวลาเกิดโทสะ สาม เวลาเดินทาง สี่ เวลาเผลอสติ ห้า เวลาแสดงฤทธิ์ และหก เวลาจิตเกิดปฏิพัทธ์ในกาม หลวงปู่ชอบก็ได้ถามต่อไปอีกว่า พญานาคขึ้นมาโลกมนุษย์เพราะเหตุอะไร เขาบอกท่านว่า พญานาคขึ้นมาโลกมนุษย์ ด้วยเหตุหลักสี่ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือมาเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นเครื่องหมายของพระศาสนา เช่น พระพุทธรูป สถูปเจดีย์ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันตสาวก สอง มาเพื่อกราบไหว้ฟังธรรม กับท่านผู้ทรงธรรม สาม มาเพื่อบำเพ็ญบุญบารมีให้กับตนเอง และสี่ มาเพื่อเที่ยวชมเมืองมนุษย์ แต่มาเที่ยวโลกมนุษย์ จะไม่ขึ้นมาบ่อย เพราะโลกมนุษย์วุ่นวายเต็มไปด้วยกิเลส บ้านเมืองของพวกข้าพเจ้าสงบร่มเย็นกว่าโลกมนุษย์ หลวงปู่ชอบท่านก็ถามต่อไปอีกว่า พวกมนุษย์มีการทะเลาะเบาะแว้ง เข่นฆ่าทำร้ายกัน แล้วพวกพญานาคเป็นแบบนี้เหมือนกับพวกมนุษย์หรือไม่ ข้าตอบท่านว่า พวกพญานาคก็มีการวิวาทกันเหมือนกับพวกมนุษย์ พอวิวาทกัน พญานาคผู้เป็นเจ้าครองเมือง จะเป็นผู้พิพากษา เรื่องในการเข่นฆ่ากันในสังคมของพญานาคจะไม่มีเลย เพราะพญานาคมีเทวธรรมครองใจ หลวงปู่ชอบท่านถาม กากะละนาคราช เจ้าจอมพระยานาคผาห่มพร้าว ในทุกแง่ที่องค์ท่านอยากรู้ กากะละนาคราช ตอบทุกเรื่องที่องค์ท่านถาม พอถึงการสมควร กากะละนาคราช และคู่บารมี พากันลาองค์ท่านกลับไปยังบ้านเมืองของพวกเขา ท่านว่าเวลาพญานาคทั้งสองกลับ เขาจะกลายร่างเป็นพญานาค จมลงไปในแม่น้ำโขง หน้าถ้ำผาห่มพร้าว เขาไม่ได้เอาหัวมุดลงไปในน้ำ เหมือนพฤติกรรมแบบงูทั่วไป ท่านว่ากริยาแบบนี้เป็นกริยาในการไปการมาที่เป็นลักษณะเฉพาะของพวกพญานาคทั้งสี่ตระกูล ท่านบอกว่าพญานาคจะมีพฤติกรรมแตกต่างจากงูทั่วไป คือเวลาพญานาคเดินทาง เขาจะลอยตัวไปในอากาศ ลักษณะพุ่งไปข้างหน้า เหมือนลูกธนูพุ่งออกจากเกาทันคันศร หรือลอยไปในลักษณะเหมือนคลื่นน้ำ ต่างจากพวกงู พวกงูเวลาไป จะเลื้อยวกออกซ้ายออกขวา พญานาคจะไม่เอาหัวของตนแตะพื้นดินเหมือนกับงู พญานาคเวลาพัก จะขดเป็นชั้นวง เอาหัวพาดวางไว้ที่ลำตัว เรื่องนี้ท่านองค์ท่านเคยถาม เทพนาคา พญานาคผู้พิทักษ์รักษา พระพุทธบาทสี่ร้อย เมืองเชียงใหม่ เพราะอะไรพญานาคจึงต้องแสดงกริยาที่แตกต่างจากงู เทพนาคาบอกองค์ท่านว่า พญานาคเป็นเทพ มีศักดิ์เหนือกว่าพวกงู ที่เป็นเดรัจฉาน พญานาคจึงแสดงศักดินาทิฐิตนแบบนี้ หลังพญานาคผาห่มพร้าวสองผัวเมียกลับไปแล้ว องค์ท่านจึงออกจากสมาธิ พ่อแม่ครูอาจารย์ บอกคืนนั้นเราไม่ได้พักขันธ์ห้า หรือนอนเลย เราออกจากภาวนา เราก็มานั่งไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา จนถึงอรุณวันใหม่ วันหนึ่ง เรื่องเล่าของพญานาคตัวใหญ่ ในแม่น้ำโขง ที่หลวงปู่ชอบได้ประสบมาในครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบท่านไปวิเวกที่ฝั่งลาว กับหมู่หลายองค์ พร้อมทั้งได้มีญาติโยมตามไปเที่ยวด้วย วันนั้นญาติโยมที่ฝั่งลาวได้ถวายจังหัน คณะของท่านที่ริมฝั่งโขงนั่นเอง หลังฉันเสร็จ ญาติโยมก็ช่วยกันเอาบาตรไปล้าง ที่ฝั่งแม่น้ำโขง โดยเทเศษข้าวและอาหาร ที่เหลือในบาตรลงในน้ำโขง เกิดอัศจรรย์ที่น้ำในแม่น้ำโขง ที่ใสสะอาดนั้นกลับขุ่นหมด ขุ่นหมดทั้งวังน้ำหันตาไก่ ท่านเล่า วังน้ำหันตาไก่ แปลว่า น้ำหมุนวนอย่างแรง นอกจากจะน้ำทั้งขุ่นข้น และทั้งหมุนเป็นวังวนอย่างแรงแล้ว ยังมีเสียงสะเทือนเลือนลั่น พร้อมกับตลิ่งพังอย่างรุนแรง ดินเคลื่อนลงน้ำด้วยความรวดเร็ว จนโยมที่ไปล้างบาตร แทบจะกระโดดหนีขึ้นตลิ่งไปเกือบไม่ทัน ต่างคนต่างตัวสั่นงันงก ด้วยความตกใจไม่ทราบว่า เหตุผลกลใด ธรรมชาติจึงเล่นบทพิสดารให้ดูเช่นนี้ จู่ๆน้ำในแม่น้ำโขง ที่ใสสะอาด ไหลเอื่อยอย่างสงบ ก็กลับกลายเป็นขุ่นข้น ตลิ่งพังแผ่นดินถล่ม น้ำหมุนวนเป็นเกลียว หากหนีไม่ทัน ตกลงไปกลางน้ำวนจะเป็นอย่างไร ทุกคนแทบไม่อยากจะคิด ต่างใจสั่นขวัญแขวน รีบไปกราบหลวงปู่ ขออาศัยบารมีท่านเป็นที่พึ่ง เพราะเสียงน้ำ เสียงตลิ่งพังยังไม่สงบดี หลวงปู่พิจารณาแล้ว ก็อธิบายว่า เป็นเพราะพญานาคเขาโกรธ ว่าเทน้ำพริกน้ำเกลือ ลงไปถูกเขา ท่านจึงตักเตือนหมู่คณะ มิให้ประมาท สิ่งที่ไม่รู้ ไม่เห็นนั้น ยังมีอีกมากมาย โดยเฉพาะที่แม่น้ำโขงนี้ ท่านห้ามศิษย์ทุกท่าน มิให้เทเศษอาหาร หรือสาดน้ำล้างถ้วยล้างชามลงไปอีกด้วย ด้วยเกรงว่า จะเป็นการทำความขุ่นเคือง ให้แก่สิ่งลึกลับที่อยู่ใต้น้ำ ท่านแนะนำว่า ให้ใช้วิธีตักน้ำขึ้นมา เพื่อล้างจานชาม และเทน้ำลงบนตลิ่ง มิใช่สาดลงไปในน้ำ อย่างไรก็ดี แม้แรกๆจะมีผู้เชื่อฟังท่าน แต่ภายหลัง ได้มีพระรูปหนึ่งยังสงสัยไม่เชื่อ ได้เทเศษอาหารลงไปในน้ำ แล้วก็เกิดอาเพศ น้ำขุ่นวน ตลิ่งพังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พระดื้อรูปนั้นกระโดดหนีแทบจะไม่ทัน จากนั้นมาในบรรดาคณะศิษย์ผู้ติดตามหลวงปู่ ก็บอกเล่าต่อๆกันมา และเชื่อฟังกันเป็นอันดี พระยานาคในแม่น้ำโขงนี้ เมื่อขึ้นมาคารวะท่าน ท่านบอกว่าตัวใหญ่โตมาก ระหว่างที่หัวมากราบคารวะท่านที่ถ้ำ แต่ส่วนหางยังอยู่ที่ฝั่งน้ำ ห่างกันเป็นกิโลเมตร บุพกรรมของเขาเคยเกิดเป็นมนุษย์ รักษาศีล อุปถากพระเจ้าพระสงฆ์เป็นอันดี แต่กำบังถือสนิทว่าตนเป็นผู้อุปถากใกล้ชิดพระ ไม่สำรวมระวัง เอามีดของพระไปใช้เป็นส่วนตัว จึงมาเกิดเป็นพระยานาคเช่นนี้ แม้จะเป็นผู้มีฤทธิ์ แต่ก็ยังอาภัพอับวาสนา เป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านเลยเทศนาสั่งสอนพระยานาคนั้น ให้ยึดมั่นในศีลห้าและไตรสรณคม เรื่องกรรมเล็กกรรมน้อยนี้ หลวงปู่จะเตือนศิษย์เสมอ มิให้ประมาท โดยเฉพาะผู้ที่ปรนนิบัติพระเจ้าพระสงฆ์ จะเป็นฆราวาสก็ดี ภิกษุด้วยกันก็ดี พึงระมัดระวังให้จงดี โดยเฉพาะพระภิกษุ อย่าละเมิดพระธรรมวินัยได้ แม้การใช้สอยบริขารของสงฆ์เช่นกัน จะต้องเก็บงำรักษาเป็นอันอย่างดี ท่านยกว่า แม้แต่ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังทรงตำหนิตักเตือนพระ จะเห็นเป็นบาปเล็กกรรมน้อย ขึ้นชื่อว่าบาปกรรม นรชนไม่ควรดูหมิ่นว่าเล็กน้อย เปรียบเหมือนภาชนะที่เขาปิดปากตั้งไว้กลางแจ้ง เมื่อฝนตก น้ำฝนหยดเดียวไม่ทำให้ภาชนะเต็มก็จริงอยู่ แต่เมื่อฝนตกอยู่บ่อยๆ ภาชนะนั้นย่อมเต็มได้แน่ๆ ฉันใดผู้ทำบาปอยู่ แม้มีเวลาน้อยๆ ย่อมทำกองบาปให้ใหญ่โตขึ้น โดยลำดับได้ฉันนั้นเหมือนกัน น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ